เดี๋ยวๆวันนี้จะเล่น Rek'Sai นะครับ Rek'Sai skin ใหม่ rune ก็ใช้ rune Precision นะครับ เคียวตาโนเป็น Conqueror ส่วนสารเป็นสาย Inspiration นะครับ มาพร้อมกับ skin Elderwood Rek'Sai ดูโคม่าซะก่อน แต่ละสีนี่แบบเฮ้ยสีนี้โคตรเท่ เนี่ยสีนี้ก็เท่ ปุ่มท่า respawn โคตรเท่เลยกระโดดออกมาจากหลุม เหมือนใน Cinematic The Call เลย เจอเคนว่ะ เฮ้ย เคนเอา Predator มาด้วยหวัดดี เฮ้ย เออ ตายซะ ดูมี buff หน่อย คิว สวย เคนแฟดอะ คุมแล้ว คุมแล้ว ได้ first blood ดูทาวะ ต้นไม้ เฮ้ย สวยว่ะ ดอกไม้ ลูลู Dark Harvest เดี๋ยวเดี๋ยวลูลู mid นี่นา ยังไง เอทอกไปป่วนวะ อุ้ย แฟดใส่เลย ทันไหมวะเนี่ย ทันไหมเนี่ย ล่อมาหน่อยล่อมาหน่อยตรงนี้ หนีไป โอ้ เอาได้ เอาลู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  เชนก็ได้ อุ้ย Killing Spree แล้ว มานี่ โอ้ยน่าจะไม่ได้แล้วล่ะ ได้สองโปรแน่นอน อยากเข้ากลางวะ เฮ้ยมันวอร์ด เฮ้ย เคนเหรอ เอ้า มี double buff ตายดิ โอ้อ๋อเฮ้ย เกือบไปแล้วนะ บนสู้ได้ไหมเนี่ย เอท็อกมันต้องกดเชนดีวะ เชนมันดันลึกว่ะ น่าไปบน เฮ้ย ไปบนได้กำลังไปกำลังไป เฮ้ย เคนแถวนี้ เอ้าสวัสดี เจอเคนกลางทาง เฮ้ย เอาต่อได้นะเนี่ย ไปไหน โอ้ย โดนขัด เรียบร้อยเลย โอ้โห โคตรเกิด หกนาทีห้าคิว เวลหกแล้วเข้ากลางได้ อ้อมมาแล้วเนี่ย รอได้ดีรอได้ดี สวย ไปล่างต่อ เลือดมันจะเกิดเลือดมันจะเกิดเฮ้ยผมไปล่างก่อนเดี๋ยว กำลังไปกำลังไป ยื้อไว้ โอเค น่าจะได้นะ ไม่มีวอร์ดด้วยสวัสดียูมิ โอ้ยเชนันติ หนีดีครับรออะไร ตกใจหมดครับครับครับ อ๋อเหี้ยไม่น่าโดดเข้ามาเลย โยนว่ะช็อตนี้ sorry เดี๋ยวไปเอาคืนรอก่อน ไหวไหมเล่นบน ตายวะ เอามังกรมา รอรอเดี๋ยวมันก็มาวอร์ด เฮ้ยหายไปแล้วไปไหนโยมิ คุ้มค่าจริงๆที่อุตส่าห์รอ ไปกลางต่อ เฮ้ยเฮ้ยยังไง ว้าวเฮ้ยมานี่มานี่กำลังไปเคนแฟดวะตาย ไม่นะ เอา อันติ <laughs> กลัวแม่งแฟด เช่นมีอันตินะระวัง เฮ้ยเอาบนได้ ดันคีมา ดันดัน ไม่ต้องรีบตายแน่นอน เฮ้ยรีบเข้าไปไหนอะ เอ่ม โอ้ไทรอัมเด้งโอ้ไม่ไอ้ทอกรีบไปไหน น่าดันคีปก่อนเมื่อกี้ <laughs> ลนลน เป็นล่างโดนวะ เคลียร์ไม่ได้แอซิดด้วยเก่งไงวะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ระวังระวัง เออ ป้อมตีโคตรแรง เฮ้ยผมว่าผมต้องปล่อยลิฟต์กลางแล้ว โอ้ยแค่ E Fat ก็มา น่าจะได้สองป้อมนะ ผมจะไปได้ล่างละรีบชนได้สองที โอเค รอแป๊บกำลังไป ไม่มีวอร์ด บวกเลยบวกเลยบวกเลย มาแล้วมาแล้ว เดินผ่านวอร์ดแล้วเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหล เออ ตายวะ เฮ้ย ไปกลางได้กำลังไปกำลังไป Triple kill Quadra kill อะ เฮ้ย หายหมดเลย <laughs> มังกรต่อดิครับ รออะไร เชนไปไหนวะ <laughs> เดส เดสเกิดพอดี เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆนี่ไง เฮ้ย Penta ปะเนี่ย มันเกิดทันเปล่า เฮ้ย มิดฟอร์จูนเกิด โอ้โห เซียววิ Pentakill ไงก็ pentakill ช็อตนี้ โอ้ย เอาลั่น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 นี่ไงแล้ว ยูมิสวัสดี เจอยูมิเอเวอร์ฟอร์สเป็นไง เอ้า มิดฟอร์จูนขโมยมังกรได้เหรอ ได้ไง ไปไหนมานี่ knock up ทีนึง เดี๋ยวฆ่าลูลูได้ มีพาวเลอร์ โอ้กดผิด โอ้โห skill E ออกพอดีเลย ไปไปเอาเชนดีกว่า ต้องฆ่าเชนก่อน ไม่งั้นมัน ulti ไปป่วนเลนอื่น ต้อง Exhaust ด้วยเหรอ อ่ะ เอา assist ไป ชวบชวบชวบ มังกร มังกรแล้ว มังกรจะเกิด What are you doing buddy เอาวะ เอทอกเปิดเลย อ๋อ มาแล้ว <laughs> Double quadra Double quadra kill ดักตรงนี้น่าจะได้นะ รอดูสิ ใครจะ face check น่าจะดักคนหลงได้สักคนหนึ่ง โอ้ย มันสิงทันวะแห้งเอ็กซอร์ดด้วย เฮ้ยถอกไปโน่นแล้วอะไรเนี่ย รีบไปไหนฮัลโหล <laughs> รีบเกิน มันออกันอย่างเดียวแล้ววะ ซีซีมันแน่น ซีซีมันแน่น มีทั้งอันติลูลูด้วย มาวะ เฮ้ย เอ้ามีได้คิวเฉย ช็อป <laughs> มานี่ โอ้ยเชนันติ โอ้โหเยวราช สวย หยุดไม่อยู่แล้ววะวลาดตัวนี้ เฮ้ยยะ เฮ้ย เชน teleport ขอไฟก่อน อันติไม่ทัน พี่ชื่อ